พาไปงานบุญทอดกฐินค่ะเขาบอกว่าหนึ่งเดียวใน ปีนี้ที่สำคัญแปลกแล้วก็อาจจะได้โชคกลับไปด้วยค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูเลยนะคะ กับบรรยากาศที่วัดดงสลาอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีการจัดทำพิธีทอดกฐินออกพรรษา ซึ่งวัดนี้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากวัดอื่นๆ ก็คือกฐินทุกกอง เขาจะมีดาบติดมาด้วย จนชาวบ้านเรียกว่าทอดกฐินดาบ
ครับ
โดยจะแห่กฐินกันรอบอุโบสถค่ะหลวงพ่อขุนด่านกัน3รอบ หลังจากนั้นจะนำดาบไปถวายหลวงพ่อที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
ครับ
แล้วก็ร่วมกันห่มผ้าหลวงพ่อขุนด่านก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีแล้วซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อกันแบบนี้ว่าถ้านำดาบมาร่วมทำบุญทอดกฐินหลวงพ่อขุนด่าน พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดดงสลาจะช่วยตัดเคราะห์ตัดโศก ตัดโรค ตัดภัย ตัดสิ่งชั่วร้ายในชีวิตทั้งหมดทั้งมวลออกไป
แล้วตัดใจได้ไหมฮะ
ตัดใจด้วยก็ได้จะได้ไม่ทุกข์แล้วอะไรอย่างนี้ คือบางคนเนี่ยก็จะนำดาบมาเอง
<laughs>
หรือใครไม่มีดาบก็มาเช่าที่วัดได้ แล้วก็ทุกดาบทุกเล่มที่เช่ากับทางวัดเขาจะมีซองสีชมพูติดอยู่ด้วย หลายคนสงสัยเอ๊ะมันคืออะไรเปิดออกมา
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาล1 ใบจ้าเอาไปลุ้นรางวัลกันไป
อ๋อ มีลอตเตอรี่ให้มาด้วยนะครับ
ใช่เผื่อจะได้รางวัลใหญ่หลังทอดกฐินคือเขาบอกว่าอิ่มบุญแล้วสุดท้ายก็ยังได้ลุ้นโชคด้วย
โอ้โห อันนี้ 055นึกว่า095นะ
โอ้ยตกใจหมดเลยนึกว่าได้แล้ว
ถ้าเป็น 95ใบนี้ก็ถูกนะฮะท้าย 2ตัวนะครับขอให้แสดงความยินดีน่าจะมีคนถูกนะครับ
โอ้ ต้องมีแหละ
น่าจะมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ